ก็นี่ไอตัวนี้ฮะนี่สั่งมาจาก แอปส้มนะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดู ตัวนี้ก็คือที่วางแก้วในรถแต่มันเป็นแบบตะขอเกี่ยว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ใช้กับรถที่ ไม่มีที่วางแก้วนะครับนะ เดี๋ยวไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนี่ ในราคาร้อยเท่าไหร่เนี่ย183 บาทนะนี่183 บาท มาแกะดูหน่อยโอ้ยังไม่ขาด ปึ๊บ ปึ๊บนี่ได้มา2อันนะ183 บาทนะ2ชิ้นด้วยกันแถมลูกอมมาด้วยไหม นี่ แกะดูหนึ่งอันก่อนหน้าตามันเป็นยังไง นะ มีไอ้ตะขออย่างนี้ให้หนึ่งอันนะ ตะขอแบบนี้ เอามาทำอะไรเอ่ย ตะขอเกี่ยวอ๋อนี่ตะขอแบบนี้ฮะเอามาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ เกี่ยวช่องแอร์อันนี้เกี่ยวช่องแอร์ฮะนี่ส่วนไอ้ตะขอที่มันให้มาเนี่ยก็เป็นแบบนี้ ก็เป็นแก้วตันๆไม่มีรู วัสดุพลาสติกนะก็อย่างที่บอกไปเกี่ยวได้ทั้งช่องแอร์แบบนี้ ผมซื้อ เว็บส้มมาเขาขายเป็นคู่นะเพราะว่าขายเดี่ยวไม่ขายขายแต่เป็นคู่ ใครอยากเอาไปเกี่ยวช่องแอร์ให้ใส่แบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่กับช่องแอร์ นะ โอ้เดี๋ยวไปดูว่าผมจะใส่ตรงไหน หาที่ใส่ตรงไหนดีนะฮะอันเก่าของผมเนี่ย DIY เอาดูเปรียบเทียบดู โอ้โห นี่แต่จริงๆมันก็ใช้ได้เหมือนกันฮะก็แก้ขัดแก้อะไรไปได้นี่ ตัวนี้นะ แต่ตัวใหม่ เอาให้มันดูดีหน่อย ตัวเก่าผม ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นรถรุ่นเก่าๆนะเนี่ยก็เป็นรถรุ่นเก่าๆที่ไม่มีที่วางแก้วนะโอ้มาด้าเก่าๆมาด้า1,300นะไม่มีที่วางแก้วไม่มีอะไรสักอย่างเลยก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า จะเอาใส่ตรงไหนได้บ้างนะฮะเปรียบเทียบของเก่ากับของใหม่ของ DIY นะของ DIY ผมทำแบบนี้ เดี๋ยว โฆษณาสักหน่อยผมก็ตัดเป็นแบบนี้นะ นี่ ของ DIY ตัดเป็นแบบนี้ ก็ตัดแบบนี้แล้วก็ เอาไปพับเข้าแบบนี้ นะอันนี้คือของเดิมนะเราจะไม่ใช้แล้วเพราะเราได้ของใหม่มาแล้วฮะนี่ มาดูตอนใส่นะนี่ก็เกี่ยวไว้แถวๆข้างๆนี่แหละฮะนี่ ก็ใช้งานได้นะนี่ ในราคา100 กว่าบาท ถือว่าโอเคเลยฮะ เปรียบเทียบอันเก่ากับอันใหม่อีกทีดิงาน DIY มากเลยดูดิ โอ้โห โอเคครับในราคา183 บาทได้มา2อันนะ นี่ ก็โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะไปรีวิวอะไรจะไปทดลองอะไรอะไรจะพังพินาศกันต่อไปแต่วันนี้ซื้อของมาใช้เล็กๆน้อยๆครับมารีวิวให้คุณผู้ชมดูว่าวัสดุมันเป็นยังไงนะครับคงทนไหม แข็งแรงไหมนะฮะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย